สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักเกี่ยวกับสินค้าพ่วงข้างนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะครับมันจะมีอุปกรณ์อะไรหรือวัสดุอะไรที่ส่งมาให้กับลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลย สำหรับชิ้นแรกนะครับผมก็จะเป็นเหล็กแบนนะครับยาว 1 เมตรนะครับจำนวน 2 ชิ้นที่จะใส่เข้าไปในส่วนของพ่วงข้างเป็นอะไหล่ชุดแรกและชิ้นต่อไปล้อนะครับซึ่งจะมียางในยางนอกนะครับแล้วก็ก้านล้อรวมไปถึงในส่วนของเจ้านี่นะครับผมแกนล้อนะครับแล้วก็มีให้นะรวมไปถึงลูกปืนที่อยู่ข้างในตรงนี้ติดตั้งเป็นชุดเข้าไปให้ในล้อเลย ถัดไปอุปกรณ์สำหรับตัวเชื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คอรถนะครับตรงพันท้ายรถเราก็มีให้นะครับจำนวน 4 ชิ้น ซึ่งนี้เราจะห่อเอาไว้นะครับผมให้ลูกค้านำออกมาใช้งานเพื่อประกอบได้อีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็คือพ่วงข้างนะครับผมซึ่งในส่วนของเจ้านี่เลยนะครับผมที่บังโคลนนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับผมตัวโช้คอัพนะครับทั้งหมด 2 คู่ 4 ตัวนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพ่วงข้างที่เราแพ็คออกมาแบบนี้เลยนะครับหน้าตาเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่ามันใหญ่อย่างนี้นะครับผมใช้เวลาแพ็คค่อนข้างนานแล้วก็มีความยากในการแพ็คนะครับแต่แน่นอนครับว่าพวกเรานะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับที่จะส่งมอบพ่วงข้างดีๆแบบนี้ให้กับคุณลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจพ่วงข้างแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมกับทางร้านโดยตรงไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Line Official นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสั่งทางช่องทางของ Lazada Shopee เนี่ยก็จะสามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันแต่ว่าจะมีระยะเวลาในการจัดส่งที่นานกว่าประมาณ 7-15 วันนะครับถ้าเกิดใครรีบนะครับแนะนำให้สั่งกับทางหน้าร้านเนี่ยประมาณ 5-7 วันไม่เกินสัปดาห์หนึ่งก็คิดว่าน่าจะได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เรานะครับมีคลิปวิดีโอสอนการติดตั้งอยู่ใน YouTube นะครับผมใครที่จะซื้อพ่วงข้างเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะครับเรามีคลิปสอนเป็นอย่างดีหรือว่าใครที่ไม่มั่นใจว่าจะสามารถติดตั้งพ่วงข้างได้หรือเปล่าก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ Line Official ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อพ่วงข้างไปแล้วยังไงก็ฝากถ่ายรูปรีวิวกันมาด้วยนะจ๊ะโอเคจ้ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สำหรับวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบาย